สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณยาย70ประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2565ซึ่งงวดก่อนงวดประจำวันที่1ธันวาคม คุณยาย270ก็มีผีผู้ชายมาบอกเลข590 590เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าตัดหน้าตัดหลังเล่นเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมา งวดนี้งวดประจำวันที่16ธันวาคม ทองมีสามดาวกับบลอซามาติดตามคุณยาย270ให้ท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่ง คุณยาย270กับฝันตองงวดเลยค่ะท่านผู้ชม ฝันตองงวด ฝันว่าผีผู้บ่าว มาจากทางวัดยางมาเกาะหัวอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มาเกาะหัวมาฮ้องบอกเลข ให้โชค ให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม ให้ไปซื้อไว้ หาซื้อไว้เลยว่าสันจะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณยาย270พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ตอนนี้ทองมีสามดาวก็ยืนอยู่หน้าบ้านของคุณยายแล้วค่ะ ก็ไปรับชมรับฟัง กับคุณยาย270พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
คุณยายสวัสดีค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาหันกะ เขาจังๆเนาะครับท่านผู้ชมคันถ่ายแม่นตัดเลนกะเป็นตัวเลขของคุณยายนี่ก็ถือว่า ถือมีโชคมีลาภครับ คุณยายเป็นยังไงครับฝันหรือบ่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ยังวะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ผู้บ่าวมาแต่ทางวัด ยายยายคุณนะ
ผู้บ่าวบ่มาหา
ผม ผู้บ่าว อันผมไปเอาเลขมาน้ำเขาพระกรรมฐานคุณว่า
ไปเอาเลขมาแต่กับพระกรรมฐาน
ไปน้ำมูเขาคุณ
โอ้ครับไปน้ำหมู่
ไปน้ำมู
ครับ
ได้031คุณ คุ้มเดียว
03 ครับ
คุณว่า
โอ้
นั่นล่ะซื้อเอาเด้อใหญ่
ครับพระกรรมฐานอยู่ไสครับคุณยาย
อยู่ ป่าใส่ดอกคุณว่าอยู่ในป่าบ่ได้อยู่วัดเลย
บ่ได้อยู่วัด
บ่
ทั้งป่าทั้งภูพุ่นน่ะเนาะ
ของผู้คุณน่ะ
โอ้ครับครับครับ
ผมมาผมก็เลยมาแวะบอกยายเลย
ครับ ผีผู้บ่าวออกมาจากวัดบ่ครับ
มาจากทางวัด
อืม อันงวดที่ผ่านมาที่ ผีผู้ชายมาหาเป็นผู้เฒ่าได้เนาะครับเนาะ
ผู้เฒ่ามาแต่ทางวัด
ครับ มาเกาะกงหัวอีกคือเก่า
คือเก่า
ครับผม โอ้เลขคุณยายนี่ใกล้สิเข้าปีใหม่นี่ถือว่า เลขเริ่มสิแม่นจะเข้าเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับผมโอ้ยเนาะครับก็ฟังเบิ่งไว้เด้อเนาะครับเนาะผีผู้ชายมาหา พระกรรมฐานที่บ่ครับ
พระกรรมฐาน อยู่ป่า
ครับ
เราบ่ได้อยู่วัดอยู่
ครับ
ส่งกดเอากดอันนี้ตั้งแล้วก็สมาธิอยู่
อืมครับครับ
ผมไปเอามาเดี๋ยว ว่าผู้บ่าว
ครับ
ผมก็แวะมาบอกยาย
ครับ นั่งสมาธิอยู่กลางป่าพุ่นแหล้วเนาะ
กลางป่า
ครับโอ้สาธุสาธุให้มีโชคเด้องวดนี้เนาะครับเนาะ
อืม คุ้มเดียว
คุ้มเดียว
คุ้มเดียวเลย
ครับผม
ซื้อแล้วยายคุณ
ครับ
แต่ว่าบ่ซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ว่าแนวมันบอก
เอาลอตเตอรี่ไปเลย
อืม
ครับผม
มันบอก
สิให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม
ครับผม
มันวางซะ
ครับ
ผมอยากมันออกมันสิออกอีหลีนั่นล่ะหมอ
ครับ แล้วที่นี่เพิ่นว่าจังไดอีกครับบัดนี้
ก็บ่ว่าจังไดซื้ออย่าสลงเด้อ
ซื้ออย่าสิหลงเด้อ
อืมไปซื้อเด้อ
ครับ ครับ อืมครับก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ FC เนาะตัวไหนก็ครับเป็นตัวเลข
อืม 031
031 ครับ
อืม อืม
เลขสามตัวเนาะ
สามตัว
ครับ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 คุณยายมาที่นี่อันผี ผู้เฒ่าผมยาวมาหาบ่ครับ
บ่มา
บ่มาเลย
บ่มามาแต่หมอผู้บ่าว
ผีเล็กน้อยก็บ่มา
อืมบ่มา
อืมครับ
อืม
ผีพ่อล่ะครับ
บ่เห็นบ่มาเลย
บ่มาเลยเนาะครับเนาะ
บ่บ่
ผีผู้บ่าวนี่ฮู้จักบ่เคยเข้าฝันบ่ครับ
บ่เคยบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเลยบ่ครับ
บ่
เป็น คนแบบลักษณะใดครับ เป็นตัวแบบใดครับคุณยาย
เป็นคนสูงขาว จังคิดว่าหลานบ่
บ่ครับ
จังว่ารุ่นเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้รุ่นราวคราวเดียวเดียวกันกับหลานที่ถือไฟสไตล์เนาะ
อืม อืม นั่นล่ะ
ครับ
ส่ำนั่นล่ะ
อืมครับครับครับ
มาจากทางวัดแม่นบ่คะ
มาจากจังหวัด
โอ้
สูงขาว หมอนั่นบ่เพิ่นว่า ตายายเพิ่นบ่เห็นหุ่งปานใด
ครับ
อืม
อืม
ก็มันเพิ่นก็มาเกาะมันเข้ามาพี่บ่ได้เนาะ
เข้ามาในบ้านบ่ได้เนาะครับเนาะ
บ่ได้อืม
ครับ
เข้ามาบ่ได้
ครับ
เพิ่นก็เกาะเอิ้นยายอยู่หั่น
ครับ ทุกๆปีเลขของคุณยายนี่มักสิถูกช่วงสิเข้าปีใหม่เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
งวดนี้ก็ถือว่าได้มาแล้วครับสามตัว031
จ้า
ครับผม
อืม
031 031เด้อครับ FC เนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
คุ้มเดียว
จดตัวเลขไว้ครับท่านผู้ชมเนาะ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณยาย
บ่มีบ่มีมีคุ้มเดียวเลย
บ่มีเนาะ ผีเล็กน้อยเล็กหยังก็บ่มา
บ่มา
ครับผม
บ่มา
มิดซีรีเลย
มีซีรี
ครับ
อืม
กระทาแต่ เลข สองตัวล่างเนาะบาดนี้เนาะ
นี่ล่ะ นั่นแหละ
สองตัวล่างเพิ่นบ่บอก
บ่
โอ้เพิ่นบ่บอก
บอกแต่สามตัว
บอกแต่สามตัวครับผมครับผม งวดที่ผ่านมานี่ผีผู้ชายบ่ครับมาบอกถึก
ผีผู้ชาย
ผีผู้ชาย
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเนาะ บาดนี้ผีผู้หนุ่มครับบาดนี้ผู้หนุ่ม
ผู้หนุ่ม อืม
ผีผู้หนุ่มเด้อครับ
อืม
FC เนาะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะมาบอกเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผมบอกเมื่อคืนนี่ ครับผมคุณยายก็สิทำบุญ
ผมเมื่อคืนนั้นนอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
อืม
ครับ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  นอนบ่หลับเนาะคุณยายเนาะ
อืม โอ้มันเว้าคักอยู่
เว้าแนวใดครับคุณยายเว้าครับ
มันบอก มันมาเอิ้นบักโดนหนึ่งเด้
บ่
มันว่า ยายบ่ฮู้เมื่อมันว่า
ครับ
เอ้ยยายบ่ฮู้เมื่ออีหลียายพวมนอน
ครับ
ยายว่า
อ๋อ
ว่าหยังเนาะบักหลา โอ้ยมันจะเอาเหล็กแหวมาบอกยาย
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
ว่าหันว่องไฟฟังแหละ หมอนี่บ่ทันฮู้แหละ
ครับ
วันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ซื้อได้ยายเพิ่นว่า
ครับ
มันจะเอาน้ำผักกรรมฐาน
ครับ 031เนาะ
031
ครับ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 โอ้ย
ค่ะ คุณยายกับฝันดีเนาะคะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2565
อ่า ฝันเมื่อคืนนี่เหรอ
ค่ะฝันเห็นผู้บ่าวแม่นบ่คะคุณยาย
มันผู้ว่ามันก็หัว
มาก่อหัว มาจากทั้งวัดอีกแล้ว
ทั้งวัดอีก
อ๋อมาจากทั้งวัดมาก่อหัวประตูหน้าบ้าน
เอิ้นยาย
ก่อหัวเอิ้น
ยายได้ยินอยู่บ่
ค่ะ
โอ้ยผมปลุกบ่โดนนึง โอ้ยกูก็พวมนอน พวมหลับ กูก็บ่ฮู้เมื่อแล้ว ขอโทษด้วยบัดเหยียดขา
ค่ะ
ว่า
สิให้โชคให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยแม่นบ่คะคุณยาย
พูดแล้วมันว่า ไปซื้อลอตเตอรี่ในใหญ่
อืม อืม
จังว่าชอบก็คือว่ามันผู้มาขายลอตเตอรี่
ค่ะ
เสือคือเป็นส่วนๆกันยายว่า
ค่ะ
โอ้แม่นบ่ยาย
ค่ะ
เขาบ่ทันมา
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวขอบคุณคุณยาย270หลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆรับทองมีสามดาวไปฝาก
ค่ะ
FC ประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2565ขอบคุณค่ะ คุณยายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขของคุณยายใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขของคุณยายกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยาย270แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณยาย270ฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันต่องวด งวดก่อนน่ะเขาตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม590ตัดหน้าตัดหลังเหลงก็ถือว่าเขาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คุณยาย270ก็เห็นผีผู้บ่าว ผีผู้บ่าวมาเกาะหัว ยางมาจากทางวัด มาเกาะหัวเข้าบ้านบ่ได้ เกาะหัวเอิ้นห้องคุณยาย270ให้ไปซื้อไว้ให้ไปหาซื้อไว้ลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเลข031 031 031ค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้จุกโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ